หลายล้านนี่อะไร ทำไมไม่บอกแบบว่า มาให้เราเลย อ่าโอเค
พี่อยากได้เองละ
อ่ะพี่ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้วินาทีเมื่อกี้เออ
วินาทีไหนครับ
วินาทีน้องโฟร์ทเออ
อ่า
กล้องเยอะมากเออ
ได้ถ่ายไปไหมครับ
ได้ถ่ายค่ะเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้เพราะว่าโผล่เขากอดกันเลยเนาะ
อ๋อ อันนั้นตอนหลังแล้วจริงๆตั้งแต่แรกเจอตั้งแต่เราอยู่หลังเวทีก่อนที่น้องจะไป standby เพื่อแบบ
ไปโชว์
เดินออกไปด้วยกันอะไรเงี้ย น้องวิ่งมากอดตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเกียรติอ่ะน้องชาย
ไหนกอดทีสิ
คือเราอ่ะเป็น feel เกรงใจเพราะว่าเรา feel ตัวแบบรู้สึกตัวเล็กตัวจ้อยแล้วแบบน้องโฟร์ทอยู่แบบ อยู่ในแบบ บริษัทใหญ่แล้วเขาเป็นแบบ เบอร์ใหญ่อ่ะเขาเป็นตำนานอีกคนนึงอ่ะเจมีไนน์โฟร์ทอ่ะแล้วเราก็แบบทำตัวเล็ก น้องโฟร์ท แล้วเขาก็แบบพี่น้ำปิง โอ้ยพี่ ถึงว่าล่ะเขาถึงคนรักแบบเยอะขนาดนี้เขาแบบน่ารักจริงๆครับ
ซึ่งแบบว่ามันก็ทำให้เราได้แบบรู้จักกันมากขึ้นเนาะจากที่แบบก่อนหน้านี้เราอาจจะเจอกันแบบผ่าน
ใช่ใช่ คือปกติแล้วอ่ะน้องน้องเจมีไนน์หรือน้องโฟร์ทอ่ะก็จะรู้จักพี่เก่งเพราะว่าพี่เก่งเคยมีผลงานแบบผ่านตาเนาะอย่างแบบ ใดๆภาพยนตร์อะไรเงี้ยแต่อย่างน้ำปิงอ่ะเราก็รู้จักกันบ้างจากการที่พี่เขาแบบพาไปรู้จักอะไรอย่างงี้แต่ว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่น้องแบบ เหมือนจำเราได้แล้วว่าแบบนี่คือน้ำปิงจริงๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยดีใจที่แบบ ขอบคุณที่น้องแบบน่ารักกับน้ำปิงขนาดนี้ว่า ก็ฝากรุ่นพี่ในวงการช่วย
อ่ะ
เอ็นดูผมด้วย
บอกว่าอาจจะได้เห็นแบบมีผลงานร่วมกันนะเพราะเขาเคยไปแบบ เคยแบบไปปีแบบเล่นเกมอะไรกับพี่เก่งก็มีใช่ไหมเอออาจจะได้เห็น
หวังว่าจะมีครับจริงๆน้ำปิงว่าเคมีของ
เออ
ทั้งพี่เก่งทั้งแบบน้องโฟร์ททั้งแบบ น้องเจมีไนน์อะไรเงี้ยคือ เหมือนเคยเจอกันผ่านๆนั่นแหละแต่ว่าอยากเห็นกันรวมตัวกันสักทีเหมือนกันครับ
โอ้โห พี่คิดถึงงานเลยความมันจะเป็นยังไงเนี่ย
<laughs>
พี่คิดเลยความปวดมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ใช่ก็น่าจะสนุกน่าจะสนุกครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เปิดตัวไปค่ะเขมจิรา Special โอ้
อ๋อ
ย
เขมจิรา
มันยัง
Special EP
มันยังไงนะเพราะเมื่อวานพี่เติ้ลให้สัมภาษณ์ว่ามี18 ตอน
ไม่จริงนะ
ไปเรื่อยทำไม
ชอบพูดอะไรไปแบบเลื่อนเปื้อน
เอาหรอคุณชาลันมีเชื่อไม่ได้เลยเหรอ
มี 120ตอนนะ
เอาหรอ120 ตอนอุ้ย
แต่ว่าถ่ายไวๆนะครับ เป็นตอนแบบสั้นๆ เนี่ยตอนพูดว่าเคยดูกันไหมครับคลิปสั้นๆแบบ ตอนนี้เข็มจีราขึ้นมาเลยเข็มจีรามาถึงเข็มจีรามาถึงแล้วพ่อแม่ของเข็มจีราอะไรเงี้ยจะเป็นคลิปไวๆประมาณแบบตอนละ3
เออ
นาที
มิติใหม่อยู่นะแบบ
เออ
มิติใหม่แล้วก็จะถ่ายไปเรื่อยๆเผื่อว่าบางวันคลิปสั้นคลิปยาวอะไรเพิ่มตอน200
นั้นอ่ะ
EP 300 EP ตาม feel
โอ้ยโห
confirm ว่า78ตอนก็ยังไม่ได้ยังไม่พอ
เฮ้ย นี่120ตอนแล้ว
เออมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
คือดูตามฤกษ์ครับถ้าเกิดว่าเลขไหนมงคลเอาตามนั้นเลย
อาจจะได้เห็นอะไรในเข็มจีรา special นี้บ้างไอ้120ตอนของหนู
ก็จะได้เห็นว่า เข็มจีรากับพ่อครูเนี่ยจริงๆเขามีโปรเจกต์ไปนอกสถานที่ฮะ
อุ้ยอ่ะเราต้องไปสร้างบ้านใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช
บ้านพ่อ่ครูคือ ไม่นี่นะต้องไปสร้างมาอีก
อุบลมันเนาะมันเบาไปแล้ว
เอาเหรอ
สถานที่ต่อไปคือดาวนาเมกอุ้ยเผลอพูด
ๆเอาแล้วห้องดำแล้ว ห้องดำแล้วแหละ
จริงๆก็พูดได้แหละในส่วนของ location ดาวนาเมกที่เราจะไปสร้างแบบโลกใหม่ ซึ่งโลกนั้นอาจจะไม่มีผีไงเราเบื่อผีอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามดูว่ามันจะเป็นยังไง
เอาพี่อยากรู้แค่ว่าเราจะเดินทางไปยังไงดี
เอาพ่อครูเขามีของวิเศษนะครับคุณพี่มันก็เขาก็มีอะไรใดๆเดี๋ยวมันจะมีของวิเศษมาเรื่อย
ตลอดมาพี่เป็นคนที่เชื่อถือจริงมาก แต่ดาวนาเมกมาเมื่อกี้คือแบบว่านี่เลยนะ
ๆมีจริงนะครับ ในโลกของอนิเมะอะไรว่าไป
เออ
อ่าอ่ะ
อาจแต่ความพิเศษมีไหมมี
ความพิเศษม
spoil นิดีนึงให้แบบว่าให้พี่แบบสบายใจนิดนึง
เป็นชีวิตที่จะเกิดขึ้นหลังจากครอบครัวเรืองเดชเกิดขึ้นแล้วกัน
อ๋อ แต่ว่าก็คือต้องคุยกับเจ้าของความสัมพันธ์
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะมีบางส่วนบางตอนที่ เดี๋ยวคงมีการคุย detail กันอีกทีเพราะว่าทางหลังบ้านเราก็รับ feedback กันอยู่ครับว่า
อ๋อ
จริงๆแบบแฟนคลับอยากเห็นใน
ว่าแบบ
part ไหนที่ยังไม่ได้เล่าหรือ part ไหนในนิยายที่น่าสนใจอะไรเงี้ยตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาบทกันให้เสร็จสิ้นแล้วก็แบบเดี๋ยวถ่ายทำกัน
ระหว่างตัว special กับ fan con อันไหนมาก่อน น้ำปิงอย่ามาตายใหม่ไม่ได้นี่คือน้ำปิงนะ
ไปอะไรมาก่อนลูก
อะไรมาก่อน
น้ำปิงว่า
เราสามารถโชว์พร้อมกันได้แบบบนเวที
อ่ะ อันนี้ก็ไปถาม เฟิร์สวันละกัน ในส่วนนี้จริงๆเราไม่อยากตอบแทนเพื่อนเพราะปกติหน้าที่
เออ
PR ในส่วนนี้ในส่วนของข้อมูลลับราชการนี้เป็นในส่วนของเฟิร์สวันอยู่แล้ว
อ๋อ
งั้นฝากถึงโค้ชวันหน่อยไหมว่าให้เขาพูดอะไรได้บ้าง
ก็ฝากถึงเพื่อนรักเจตนาที่ตอนนี้แจกมอนชิชิไปไม่รู้แล้วกี่ตัวเพื่อให้เพื่อนได้รางวัลนี้มาก็ขอบคุณมากแล้วก็
เออ
ฝากตอบคำถามพี่ๆด้วยนะเพราะว่าทางเราก็ไม่อยากจะข้ามหน้าที่ ที่จะใดๆ
ไปถึงหน้าที่ที่เดินเข้าห้องดำ
น้ำปิงเคยไหมเคยเฉียดห้องดำไหม หรือว่าเป็นหน้าที่ของเติ้ลกับเฟิร์สไป
ไม่ค่อยมีครับเราระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ
อ๋อไม่เคยห้องดำไม่เคยได้งับกายน้ำปิง
ไม่เราชอบแกล้งพี่ๆชอบให้พี่ๆเดามากกว่า
เออเมื่อไหร่
นี่พี่ออฟเขาดู location แล้วนะเขากำลังดูว่าจะต้องยิ่งใหญ่แค่ไหนสำหรับแฟนไอ้คอนเสิร์ตของเราเนี่ยไมค์ทองคำเนี่ย
น่าจะเป็นลานอะไรลานกว้างๆสักอย่างครับ
น้ำปิงชอบแบบ outdoor หรือ indoor ลูก
อยากจัดบนฟ้าครับ
ฟ้าเลย
อยากจัดบนฟ้าอยากเป็นกลุ่มคนไทยคนแรก ที่จัดอะไรบนฟ้า
แล้วสูงแค่ไหนคะฟ้าแบบตรงไหน
ประมาณ ให้สูงสักนิดหนึ่งให้มันพื้นมันเป็นเมฆ เพราะเราทุกคนอยากเป็นนางฟ้าไงล่ะ เพราะฉะนั้นสานฝันแฟนคลับได้เป็นนางฟ้าหนึ่งแฟนคลับได้ดูคอนเสิร์ตสองแล้วพอเราได้ขึ้นไปบนฟ้าสามโอ้ยทุกคน happy พี่ออฟ happy ดูมันนี่ happy ก็ ending ครับ
คืออันนี้เป็นโจทย์ยากของพี่ออฟแล้วนะ
ครับ
อยากบอกอะไรพี่ออฟไหมกับโจทย์เนี้ยว่าอุ้ยเพราะว่าแฟนคลับก็อยากได้แบบนึงศิลปินก็อยากได้แบบนึงคือแบบบอกพี่ออฟไหมว่ายังไง
อยากเห็น stage ที่เป็นแมลงทองคำของพ่อครูลอยบนฟ้า อะไรประมาณนั้น
พี่ว่าปีหน้าเราก็ไม่ได้ดูนะ ก็จะมาแบบนี้ปีหน้า
แต่ว่าตอนนี้คือน้ำปิงฟิตซ้อมร่างกายไหมคะ
เรื่อยๆครับ ก็มีปีนผาบ้างอะไรบ้างว่ายน้ำ ไตรกีฬาอะไรบ้างตาม feel ครับครับ
ถ้าสมมติในสี่คนหนูว่าหนูคือ main อะไรพี่เก่งเขาบอกเขาเป็น main dance
แดน
หนูเป็น main อะไรลูกหัวเข่า
Maintenance ครับ เป็นฝ่ายแบบบำรุงใดๆเบื้องหลัง
ก็ได้นะพี่ว่าได้เลยพี่ว่าเหมาะพี่ว่าเหมาะ
เออ เออ
เพราะว่าเราชอบทำอะไรแบบซ่อมแซมอะไรเงี้ยครับ
เออ
เราต้องช่วยกันดูว่ามันสึกหรอตรงไหน
แล้วอีกสองคนเป็นอะไรดีคะต้นกับโค้ชเป็นอะไรดีคะเราเป็นคะแนนนะ
เมนไทโกะเจฟวันเป็นเมนไทโกะ
เมนไทโกะ
ไม่ไหน
ได้ไหมล่ะ เนาะ
ก็ได้นะได้นะ
ชอบส่งฉายาจริงๆนะเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
I love TikTok I love TikTok
เขาบอกว่าให้พี่ให้เวลาพี่นิดเดียวพี่ยังไม่ได้เลย
อ่ามาสาระสาระ
ไม่คือ ดูหน้าแม่เธอก่อนดูหน้าแม่เธอก่อนก็คือแบบว่าปีหน้าได้เห็นทุกอย่างที่บอกมาแน่นอน
ปีหน้าได้เห็นครับก็รอกันสักหน่อยละกันนะครับเพราะว่าจริงๆทุก
เออ
process ทุกงานคือแบบพยายามให้มันคุณภาพเนาะเพราะว่ามันอยู่บนความคาดหวังทุกอย่างแหละเพราะว่าที่ผ่านมาคือทำไว้แบบค่อนข้างละเอียดก็เลยแบบฝากทุกคนส่งกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับอยากดูอยากเห็นอะไรก็ลองบอก แท็กพี่ออฟหรือว่าลองแบบบอกมาใน แอค official หรือว่าเวลาที่เราแบบ มีโพสต์ถามอะไรเงี้ยครับก็บอกกันได้
ซึ่งปีหน้าดูเหมือนคิวน้องปิงก็แน่นเหมือนกันนะเพราะมีซีรีส์รอทั้ง special ทั้งโอ้โห เยอะเหมือนกันนะลูก
เราสู้ครับเราสู้เรารู้สึกว่าเราได้ถูกคนพบแล้วเราก็อยากแบบ มีพี่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะอยากตอบแทนด้วยผลงานอยู่แล้วครับ
ซึ่งหลายคนก็จะเป็นห่วงว่าแบบเอ้ยแบบโหแบบร่างกายแบบจิตใจแบบอะไรต่างๆเพราะว่าพอเรามีชื่อเสียงมากขึ้นสิ่งที่เข้ามาก็จะเยอะขึ้น
ครับ เยอะขึ้นอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เราก็ทำใจไว้แต่เนิ่นๆว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจเราที่เราเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรักเราอะไรเงี้ยเราก็แค่เหมือนปรับโฟกัสมากกว่าแล้วก็ไม่ว่ามันจะเจอเรื่องอะไรขอแค่คนรอบข้างเรายังเข้าใจแฟนคลับเรายังเข้าใจ หัวหน้าเรายังเข้าใจ แล้วก็เรายังอยู่ในพื้นที่ของเราที่มันไม่ได้ไปทำร้ายใครอะไรเงี้ยเรา happy แล้วครับ ที่เหลือมัน uncontrol ก็อาจจะต้องมีการปล่อยไปบ้างอะไรเงี้ยเพราะถ้าเก็บมาคิดทั้งหมดน้ำปิงอาจจะ บึ้ม
แต่ว่าในส่วนของน้ำปิงคือเราเต็มที่กับสิ่ง
เต็มที่ครับเต็มที่จริงๆก็ไม่อยากให้มีใครต้องไม่ happy อะเนาะแล้วก็อยากเห็นทุกคนมีความสุขมากกว่าครับ
อ่ะโอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะลูก
ขอบคุณครับ
ค่ะยินดี